ใกล้มืดแล้วทุกคน ใกล้มืดแล้ว
ตำนานเรื่องผีด้วยกลับกันเถอะเพื่อน
อืม ตำนานเลยวะเพื่อน
ผีไง
ผีตอนดึกเหรอ
ใช่
โอ้โอเค เอ๊ะ มันเคยมีตำนานเรื่องผีอยู่ไม่ใช่หรอ ตำนานเรื่องผีอ่ะ คนหนึ่งเขาเคยบอกมา อุ้ยอุ้ยตำนานเรื่องผีตำนานเรื่องผีนะ นี่คือบ้านมันเธอดี
อุ้ยดึกแล้วดึกแล้ว ช่วยหนูด้วยแม่
อุ้ยระวังระวัง
ช่วยหนูด้วยหนูกินข้าวอยู่บนหลังคา
สวัสดีครับผมเป็ดสิบสี่
สวัสดีนี่แกคอเซ็นเตอร์
เหมาแม่งให้หมดอะ ไปดีกว่า ต้นไม้ อืม อืม วิหมา วิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ วิแต่ศาลาน่ากลัวมาก เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย อุ้ย ใครปาหินนะ เหมือนได้ยินเสียง ฝนเหมือนจะตกเลย ผมว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทุกคน รีบไป น่ากลัว น่ากลัวมาก วิ่งรองเท้าสีดำ สวยอ่ะ อุ้ย อุ้ย กลัวจริง เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว หรือตำนานเรื่องนี้มันจะเป็นจริงอ่ะ เฮ้ย โอ้ย อืม ผมลองเดินลงมาท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ผมว่าผมขอตัวลาไปก่อน ไม่ไหวว่ะ